โอ้ ถ้ามันแม่นเห็ดนางรมนี่ข้อยเก็บบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันหลาย แต่มันจักว่ามันเห็ดหยัง มันบ่แม่นเห็ดกินนะจ๊ะ ดู ป๊าด พี่น้อง ต้นทั้งต้นไหมค่ะ พี่น้องดู ข้อยมาตามล่าหาเห็ด เห็ดอีหยังก็ เห็ดขอนสน แต่ข้อยบ่เห็นจักดอก ข้อยเห็นแต่เห็ดตัวนี้มื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง หลายคักหลายแน่ โอ้ย ดู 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 ว้าว ข้อยคืออันหาหม่องซูมได้วะ ป๊าด พี่น้อง หลายคักดู สุดต้นเลยจ้ะ อุ้ย หลายแฮง น่าสิแม่นเห็ดนางรมเนาะค่ะ ถ้าแม่นเห็ดนางรมเนี่ย โอ้ย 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 แต่ก็สิมาเอามื้อละกำมือละพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ข้อยมาพ้อดงเห็ด เห็ดมันปู พี่น้องจ๋า ข้อยบ่ได้เอาถุงมา โอ้ ข้อยเอาถุงมา ป๊าด พี่น้องดู เหลืองอร่ามเลย เป็นดงเลยค่ะพี่น้อง ว้าว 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 งาม งาม ป๊าด พี่น้อง ข้อยมาพ้อดงเห็ดมันปู เบิ่งดูจ้ะ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ ว้าว ข้อยสิบ่ทันเก็บดอกพี่น้อง ข้อยสิย่างสำรวจป่าขึ้น ข้อยบ่เคยแวะนี่จักเทื่อ อู้ พี่น้องเอ๋ย ป่าแบบนี้มันบ่สามารถสิเห็นง่ายๆเด้พี่น้อง เพราะว่ามันนั่น มันฮกอะจ้ะ อุ้ย ขายเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็มีแต่เห็ดยาพี่น้อง นี่กับเห็ดต้นนี้กำลังขึ้นเต็มอยู่ บ่มีเห็ดนางรมเลยจ้ะ มีเห็ดกระเทียมนำ พี่น้องนี่ เห็ดยา เห็ดเกือกม้าจ้ะ ที่บ้านเฮาเอิ้นว่ากระถินพิมาน แต่อันนี้บ่ฮู้จักเด้อจ้ะ นี่ อันนี้กำลังขึ้นเห็นปะ เฮ้ย นี่ หลายหลายหลาย ย่างขึ้นมา นี่มันก็เจอเห็ดเหลือง เดี๋ยวข้อยสิลงไปเก็บพี่น้อง เห็ดเหลืองมันปูงามคัก ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข้อยเห็นก็ละ ดีใจ กำลังมองหาเห็ดมันปูแล้วจ้ะตอนนี้ โอ้ย เก็บเห็ดใส่ถุงนะ มีดก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้อง ดู งามพี่น้อง งามดู นี่ เห็นปะ อุ๊ย เอ๊ะ ดีละ มื้ออื่นเดี๋ยวไปให้น้อง ให้เพื่อน ข้อยเก็บเห็ดเด้อ หลายเด้อพี่น้อง แต่ข้อยบ่ค่อยกินเห็ด ข้อยมัน ข้อยม่วนซื่อๆ โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย มาพ้อ บ่นึกบ่ฝันว่าสิพ้อ นี่ดอกนี่แก่ แก่บ่ แก่บ่ เอาไว้ถ่าเป็นเสียเป็นแนว อื้อหือ โอ้ย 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 เก็บเห็ดใส่ถุงบ่ม่วนเลย มีดก็บ่ได้มาตัดขา พี่น้องเอ้ย งามหาย เป็นดงเลยจ้ะบัดนี้ ดีใจ พี่น้อง เหลืองอร่ามเลยจ้ะ เหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บเห็ดบ่เอามีดมาพอดีเลย นึกว่าสิบ่มีอะพี่น้อง นึกว่าจะไม่มีเห็ดละค่ะ อันนี้แก่จังสิบ่เอา แก่จนว่าใบห่อเลยจ้ะ เห็นปะ เอาเฉพาะเป็นบางดอก มันหลาย บ่จำเป็นต้องเอาหมดดอก เอาเป็นบางดอก งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย นะ งามหาย โอ้ย งามงามงาม เพิ่งจะพ้อเห็ดงามคักปีนี้ เห็ดมันปู เฮ้ย เก็บเห็ดใส่ถุงมาว่านี่แหม ปีหน้ามันก็เกิดหม่องเก่าเด้อจ้ะ เห็ดแนวว่านี่ มันบ่ไปเกิดทั่วทีปเด้ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย งามหาย เอ้ย อ่ะ ถุงมานี่ลูก ค่ำแล้วเด้พี่น้อง 5 โมงแลงแล้วนี่ เดี๋ยวนี้แฮงมืดแล้ว แล้วก็เป็นฤดูกาลพวกนายพรานเขาเจ้าออกมายิงกวางแหมจ้ะ ข้อยสิบ่กล้าเข้าไปป่าลึกเด้ บ่เอาหมดเด้พี่น้อง เอาเป็นบางดอก แต่ว่าได้บักหลายเลยพุ้นล่ะ พี่น้องขา ได้หลาย ดู เห็นบ่ งาม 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 โอ้ย งามให้ เหลืองอร่ามเลยจ้า เห็นบ่